พ่อเล่าว่าตอนพ่อเป็นเด็กมีป่าใกล้บ้าน อยากกินผักอะไรก็เดินไปนิดเดียว ผมอยากให้หมู่บ้านเราเป็นอย่างนั้นอีก
ปีชาไปไหน
เพราะ SCG Paper คือผู้สร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจ เรามุ่งพัฒนาการปลูกสวนป่าตามแนวทางการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน SCG Paper เป็นผู้ผลิตรายแรกในอุตสาหกรรมผลิตเยื่อกระดาษที่ได้รับการรับรองจาก FSC โดยปฏิบัติตามข้อกำหนด คือรักษาพื้นที่อนุรักษ์ส่วนหนึ่งไว้ เพื่อคงความสมดุลทางชีวภาพ ให้เป็นป่าชุมชนในท้องถิ่น
ชาวบ้านกับ SCG Paper ช่วยกันปลูก แล้วก็สอนทุกคน สอนเด็กๆให้ช่วยกันดูแลให้ยั่งยืนต่อไป
SCG Paper Inspiration on Paper จากแรงบันดาลใจใส่กระดาษ